สวัสดีครับเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ The River City Roleplay นะครับผมเด็กใหม่ที่เข้ามานะครับก็จะได้อุปกรณ์ทำงานแล้วก็ได้น้ำเปล่าแล้วก็ได้อาหารด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่นั้นนะครับเราก็จะได้รถนะครับคนละ1คันด้วยนี่เราก็ให้ทุกคนนะครับเบิกมาดูที่ตรงนี้นะครับนี่นะครับได้รถ1คันเลยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ The River นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานอาชีพภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับงานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพเลี้ยงวัวนะครับเราก็จะต้องไปซื้อนะครับแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับแล้วก็ซื้อหญ้ามาด้วยนะครับเราก็มาเลี้ยงที่ตรงนี้นะครับเราก็อย่าลืมให้หญ้ามันด้วยนะครับให้มันอิ่มนะครับทุกคนนี่สำหรับงานอาชีพเลี้ยงวัวนั่นเองนะครับก็มีคนมาเลี้ยงเยอะพอสมควรนะครับก็ปล่อยให้มันเจริญเติบโตนะครับผม แล้วสำหรับงานอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นงานอาชีพตกปลานะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับตกปลาไปเลยนะครับอย่าลืมไปครับเบ็ดด้วยนะครับถ้าเราไม่ครับเบ็ดก็จะไม่สามารถตกปลาได้เพราะว่าเราไม่มีเบ็ดให้ซื้อนะครับเราต้องคราฟเองนะครับทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็ตกไป นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันบ้างนะครับ สำหรับงานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพเก็บกล้วยนะครับเนี่ยแล้วก็ใช้ตะกร้าหวายนะครับแล้วก็ให้ทุกคนนะครับกด N นะครับเก็บได้เลยนะครับมันก็จะลงในตะกร้าของเรานั่นเองนะครับไม่มีตะกร้าไม่สามารถเก็บกล้วยได้นะครับผม และสำหรับงานอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นงานอาชีพตัดไม้นะครับเลื่อยเนี่ยเขาจะให้เรามาอยู่แล้วนะครับเราก็กดใช้ไปนะครับ แล้วกดตัดไปนะครับผม ตัดไปเลยตัดไปเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นร้านขายรถนะครับใครที่อยากจะได้รถนะครับก็ไปหาเงินเขียวมาแล้วก็มาซื้อได้ที่ ร้านนี้เลยนะครับผมก็ไม่แพงเท่าไหร่นะทุกคนมันก็ พอได้อยู่นะทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ นี่ โอ้โหรถแต่ละคันสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่ารถแต่ละคันเนี่ยสวยมากนะครับสวยเลยแหละ ว่าได้คือสวยเลยแหละนะครับผม นี่ โอเคนะครับ รถก็ประมาณนี้เนาะแต่ราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันบ้างนะครับผมสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดแต่งงานนะครับผม ใครที่อยากจะแต่งงานนะครับก็สามารถมาจุดนี้ได้นะครับเขาจะมีวิธีนะครับการแต่งงานของเรานั่นเองนะครับผมใครมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับก็ ใครมีเจ้าสาวนะครับ พร้อมที่จะแต่งงานก็มาแต่งได้ที่จุดนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะ และสำหรับใครนะครับอยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ The River City Roleplay นะครับแอดมินเป็นกันเองด้วยนะครับผมแอดมินใจดีนะครับเป็นผู้หญิงนะบอกเลยว่าใจดีนะครับใครอยากทำความรู้จักก็สามารถทำความรู้จักกับแอดมินคนนี้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าใจดีมากๆเลยนะครับผมนะครับใครที่โหลดไม่เป็นนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Discord Server ได้เลยนะครับทุกคนนะครับเพราะพี่ไม่ได้สอนดาวน์โหลดนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผม ใครที่นะครับ ใครที่เข้าไม่ได้นะครับ ใครที่เข้าไม่ได้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ไปติดต่อได้ที่ Discord นะครับ โอเคนะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.